จังหวัดสมุทรสงครามเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อให้เกษตรกรได้เข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุพจน์ ยศสิงห์คำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารที่บริเวณวัดไทร ตำบลกระดังงา อำเภอบาง หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เกษตรกร ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำท้องที่ รวมถึงประชาชนเข้าร่วม โอกาสนี้ค่ะได้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ชนะการประกวด ศูนย์จัดการศูนย์พืชศัตรูพืชชุมชนระดับจังหวัดและระดับเขต ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดระดับเขต การประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดและระดับเขต และมอบพันธุ์ผักให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลกระดังงา เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนในตำบล โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามได้กล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ดังกล่าวอยู่ในพระราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ซึ่งโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นวิธีการดำเนินงานที่สามารถให้บริการทางวิชาการและการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร เป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายได้รับการบริการทางการเกษตรอย่างรวดเร็วทั่วถึงและครบถ้วน จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะได้เยี่ยมชมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มาจัดแสดงและให้บริการพี่น้องประชาชนอาทิ การทำหมันสุนัขและแมว การแจกน้ำหมักชีวภาพ การให้ความรู้ด้านการประมง ด้านสหกรณ์ ด้านดิน ปุ๋ย และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นำผลผลิตในพื้นที่จำหน่ายค่ะ